อย่าว่าแต่นะเดินกลางแดดเลยอยู่ในร่มเนี่ย บางทีก็ร้อนได้นะฮะแล้ววันนี้เนี่ยด้วยอากาศหน้าร้อนแบบนี้เราจะขอแนะนำเมนูใหม่ เราเคยได้ยินแต่กุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งอบหม้อดินอะไรก็ว่ากันไปถูกไหม
อ่า
กุ้งอบเบาะรถ
เบาะรถ
กุ้งอบมอไซค์
หมายถึง ไปวางบนเบาะอย่างนี้เหรอ
คือเจ้าตัวเขาซื้อกุ้งสด
อ่า
แล้วก็เก็บใต้เบาะมอไซค์
อ๋อเก็บใต้เบาะ
แล้วเขาบอกเก็บไว้ประมาณสี่ชั่วโมง กุ้งสดนะเปิดมากุ้งส้มเลย
โอ้โห เฮ้ยมันสุกอย่างนี้ได้เลยเหรอ
มันสุกออกมาเลยฮะอ่ะไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยครับ
โอ้โห ร้อนจริงๆ
นะครับดูดูแดดประเทศไทยนะครับ กุ้งสุกเลยครับผม
เมื่อเช้าเนี่ยนะ
เพิ่งซื้อเมื่อเช้านะครับ เอาไว้ใต้เบาะรถโอ้โห กุ้งสุกเลย
สุกจริงไงสุกจริง โอ้โหแล้วมึงว่าแม่กู แม่กูซื้อแกบอกว่า
ฮะ
โอ้
โอ้โห
พอพร้อมรับประทาน
น้องคนนี้เนี่ยคนที่เป็นคนถ่ายคลิปเป็นเจ้าของกุ้งเจ้าของรถเนี่ยน้องกรภัควัฒน์ภูวนัยประดิษฐ์อายุสิบเก้าเขาเรียนอาชีวศึกษาภูเก็ตแผนกอาหารโภชนาการ คลิปนี้ยอดวิวเกือบห้าล้านวิว เขาบอกว่าเขาไปซื้อกุ้งจะมาทำอาหารที่อาชีวะ เพราะเรียนแผนกอาหารไงก็ต้องซื้อกุ้งมามาเรียนอะว่าง่ายๆ แล้วปรากฏซื้อมาลืมหยิบออกจากเบาะรถ ทิ้งไปสี่ชั่วโมงนึกขึ้นได้
โอ้โห
วิ่งออกมามอเตอร์ไซค์เปิดมาตายแล้วตอนซื้อกุ้งสด
เออ
เปิดมากลายเป็นกุ้งสุกฮะ
ก็ไปซื้อกุ้งมาจากแมคโครครับประมาณโลนึงกว่าๆแล้วเสร็จทีนี้แบบซื้อมาตอนประมาณแปดโมงกว่าครับทีนี้ก็เอาใส่ใต้เบาะใช่ไหมครับใส่ใต้เบาะรถเพื่อน ทีนี้ก็ขับมาที่อาชีวะครับ
ครับ
แต่แต่ทีนี้ก็ลืมไว้ประมาณตอนเที่ยงครับ ก็เปิดออกกลับมากลับมาที่รถก็เปิดดูก็มันมันแบบว่ามันสุกแล้วครับแล้วมันก็มีกลิ่นอยู่หน่อยๆครับเหมือนเหมือนแบบก็เลยไม่คนคนเขาถามในคอมเมนต์ว่ากินได้ไหมกินได้ผมก็บอกว่าไม่กล้ากินดีกว่าเพราะมันมีกลิ่นหน่อยๆครับ
แล้วน้องนำนำกุ้งนั้นไปไหนฮะ
อ๋อทิ้งทิ้งแล้ว
เนี่ยฮะคนเข้าไปแซวเลยเมนูใหม่ได้บังเกิดขึ้นแล้วกุ้งอบเบาะรถ
อืม
บางคนเข้าไปบอกว่าแหม่จริงๆก่อนไว้ใต้เบาะน่าจะโรยเกลือซะหน่อย
<laughs>
และคนก็ไปแชร์ความเห็นด้วยว่าเออจังหวัดเขาเนี่ยก็ร้อนเหมือนกัน มีคนไปคอมเมนต์เลยว่า ถ้าขนาดนี้เนี่ยน่าจะทะลุ สี่สิบห้าสิบ องศาเซลเซียส เจ้าของเขายืนยันนะครับว่านี่ของจริงนะไม่ใช่ไปทำคอนเทนต์แกล้ง
อ่า
เอากุ้งสุกไปแอบใส่ไม่ใช่ ผมก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ก็พบว่า ช่วงโควิดที่เขามีการแนะนำกันว่าให้ปรุงอาหารให้สุกก่อนที่จะกินป้องกันเชื้อโควิดเนี่ยก็มีการแนะนำการปรุงกุ้งเอาไว้ บอกว่ากุ้งต้องปรุงด้วยอุณหภูมิตั้งแต่เจ็ดสิบองศาเซลเซียสขึ้นไปนานห้านาที นะ และผมก็ไปดูข้อมูล
นะครับ
เวลาเราเอารถไปจอดกลางแดดแบบนี้เนี่ย
แดดประเทศไทยนะครับกุ้งสุกเลยครับผม
เขาบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยมันพุ่งไปได้สูงสุดถึงห้าสิบถึงห้าสิบกว่าๆองศาเซลเซียส
เพิ่งซื้อเมื่อเช้านะครับเอาไว้ใต้เบาะรถ
แล้วคุณลองคิดดูอันนี้ไม่ถึงเจ็ดสิบหรอก
อืม
แต่ห้าสิบกว่าๆแต่ไว้สี่ชั่วโมง เออมันก็เหมือนกับมันจะสุกจริง
แล้วมันกินได้หรือเปล่าครับเออประเด็น
ๆเนี่ยฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยไปสอบถามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดุสิตเอื้ออำนวย
อืม
หัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยีเกษตรการผลิตสัตว์และประมงสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับอาจารย์อธิบายให้เราฟังว่า กุ้งเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าแอสตาแซนติน ช่วยเพิ่มเม็ดสีทำให้เปลือกกุ้งเปลือกกุ้งมีสีเข้มสวย แต่สีสวยๆของกุ้ง สีส้มๆอย่างเนี้ยมันมีกลุ่มโปรตีนชนิดหนึ่งเช่นการบดบังเอาไว้ แต่พอกลุ่มโปรตีนถูกทำลายด้วยแสงแดดที่ร้อนจัด ทำให้เปลือกกุ้งจากสีเข้มจะกลายเป็นสีส้มเหมือนกุ้งสุก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้ว่าเราจะเห็นว่ามัน
อ๋อ เหมือนจะสุก
จากสีดำๆเทาๆ
อืม
กลายเป็นส้มแล้วก็ยังวางใจไม่ได้เพราะ เปลือกเนี่ยโอเคมันอาจจะทำให้ไอแสงแดดที่ร้อนเนี่ยมันเปลี่ยนสีได้แต่เนื้อด้านในเนี่ยมันอาจจะไม่มีความร้อนที่เพียงพอทำให้กุ้งสุก
อ๋อ อ๋อ
ไม่เพียงพอต่อการฆ่าเชื้อโรค ดังนั้นกรณีนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนสีของกุ้งแต่ยังไม่สุกดี
โอ้
หากจะเอาไปกินต่อก็ต้องไปปรุงให้มันสุกผ่านความร้อนอีกครั้งหนึ่ง
เอาให้ชัวร์ไม่ใช่ว่าโอ้เนี่ยเอาไว้ใต้เบาะเสร็จเอามากินเลย
อ่า แต่เคสนี้เนี่ยเคสน้องคนนี้ที่ภูเก็ต
อืม
แม้ว่าจะเอากุ้งห่อเนี่ยไปปรุงต่อผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะกินต่อได้ไหม คุณกุ้งอ่ะมันอาหารทะเลคุณไว้ <laughs> ไว้นอกแบบที่ร้อนขนาดนี้สี่ชั่วโมงผมว่ามันก็น่ากลัวนะ
เออนี่ฮะเพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่ได้แปลว่ามันสุกแล้วกินได้
อ่า
นะถ้าเอาให้ชัวร์ก็นี่นะครับปรุงปานปกติอ่ะ
อ่า
เพียงแต่อันนี้มันเปลี่ยนสีเปลือกเฉยๆ
แต่เวลาหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยบางทีเขาจะมีคอนเทนต์
อืม ใช่
บางทีตอกไข่สดไว้ในกระทะแล้วไว้ในร้อนไอ้ไว้ในรถตากแดดเอาไว้ร้อนๆสัก
อ่า ใช่
สามสี่ชั่วโมงบางทีไข่กลายเป็นไข่ดาวเลย
เหมือนกับหลายคนจะสะท้อนให้เห็นว่ามันร้อนมากจริงๆอ่ะซึ่งมันร้อนจริงๆนะคุณผู้ชมครับวันนี้ทั้งประเทศเลยนะฮะ
ร้อนมาก